สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะแล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับผมแล้ววันนี้ก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบนะหมูกรอบผมเหลือน้อยนึงนะฮะ ก็เลยเอามากินกับก๋วยเตี๋ยวตอนนี้ฝนทำท่าจะตกนะฮะลมพัดแรงฟ้าร้องนี่เป็นไงเป็นไงผักผมจะปลิวแล้ว <laughs> อากาศดีนะฮะวันนี้ ลมพัด ไม่จับผักไม่ได้เดี๋ยวผักปลิวนะครับผม วันนี้ผมก็ปรุงมาเรียบร้อยนะก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ผักก็มีเท่าที่เห็นเลยทุกคนไม่ได้ออกไปไหนนะฝนตกตั้งแต่เช้าหยุดไปผมกะจะถ่ายคลิปนะครับผมก็จะตกอีกรอบแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากด้วยนะฮะ <laughs> กลัวมะม่วงจะตกใส่หลังคาแล้วตกใจอีกนะฮะ มาเรามาชิม ก๋วยเตี๋ยวของเราก่อน นี่ โอ้ นี่ฮะ บ้าแซ่บเหลือเกิน หมูกรอบ เหลือหน่อยนึงนะจาก วันที่กะเพรานะฮะ นึกว่าไม่ค่อยกรอบนะฮะ แบบแช่ตู้เย็นไว้แล้วแล้วเอามา แบบทอดซ้ำรู้สึกไม่ค่อยกรอบนะฮะ ลมพัดแรงมาก นี่ฟังเสียงลมซะก่อน จะรอให้ฝนตกแล้วหยุดอีกรอบก็ไม่ได้เดี๋ยวลงไม่ทันตอนเย็นนะฮะ ที่คลิปไม่โดนไม่ใช่อะไรนะ มองไม่เห็นนะทุกคน คีบแบบสุ่มนะฮะ ได้ยินเสียงลมกันไหม ดังมาก ยิ่งผักกาดหอมนี่ต้องกินกับ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะอร่อยมาก อ่า อ่า อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวนี่ หนึ่งในอาหารโปรดของผมเหมือนกันนะฮะ จะมีที่กินได้ทุกวันก็ ก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพรานะครับผม แล้วก็ส้มตำนะสามอย่างนี้กินได้ทุกวันนะฮะ กินแบบกินยังไงก็ไม่เบื่อนะฮะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่ตัวไม่เบื่อของแท้เลยนะเพราะว่า เปลี่ยนรสชาติได้ตามใจเรานะฮะแล้วก็ เปลี่ยนเส้นได้เปลี่ยนเครื่องได้นะฮะ มาแล้วทุกคน โหน่าเสียดาย คลิปน่าจะไม่ยาวนะทุกคนวันนี้ ฝนเริ่มมาแล้วนะ อ่ะ ดูท่าจะตกหนักด้วยนะฮะ เดี๋ยวฝนน่าจะสาดตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวน่าจะถ่ายไม่ได้ ต้องเซฟไมค์ผมก่อนนะ เดี๋ยวไมค์ผมเปียกนะฮะ <laughs> อ่ะ อีกหน่อยเดียวก็จะหมดแล้ว แต่ไม่ทันนะครับผม เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ก็ได้นะ พูดผิด ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มาแล้วฮะ <laughs>